ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ สะเทือนญี่ปุ่น สุภโชคกองกลางทีมชาติไทยติดหนึ่งในสี่แข้งเจลีกเจ๋งที่สุดเลยนะ โดยการนี้มีการเปิดเผยล่าสุดจากทางฝั่งของทางสื่อญี่ปุ่น บอกเลยว่าสุภโชคติดหนึ่งในสี่นักเตะเจ๋งที่สุดกับการเสริมทัพในศึกฟุตบอลเจลีกเลกที่สองมีดังนี้ เริ่มจากหนึ่งนะฮะหลุยส์เฟเรเป้จากบราซิล อยู่กับทาง เอฟ ซี โตเกียว สี่ นัด สำรอง สี่ นัด ผลงานคือ หนึ่ง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จำนวน หนึ่งร้อยแปด นาที คนที่สองก็จะเป็นเปรอสโซติริอูจากทางไซปรัส อยู่กับทางซานเฟรเช่ฮิโรชิมาลงเล่น สาม นัด ตัวจริง สอง นัด สำรอง หนึ่ง นัด ผลงานคือทำได้ หนึ่ง ประตูกับอีกแอสซิสต์ยังไม่มี ลงเล่นทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก นาที คนที่สามก็จะเป็นคิมกุนฮีจากเกาหลีใต้ อยู่กับสโมสรคอนเซสโปโล ลงเล่น สอง นัด สำรอง สอง นัด ผลงานยิงไป หนึ่ง ประตู แล้วก็แอสซิสต์ไม่มี ลงเล่นทั้งหมด แปดสิบ นาที สุดท้ายจะเป็นสุภโชคสารชาติจากไทย อยู่กับสโมสรคอนเซสโปโล ลงเล่น สี่ นัด สำรอง สี่ นัด ผลงานคือยิงประตูยังไม่มี แต่ทำได้ถึง สอง แอสซิสต์ จำนวนในการลงเล่นก็คือ สี่สิบเก้า นาทีเท่านั้นนะผมเป็นว่างานนี้ติดหนึ่งในสี่ขนาดนี้แสดงว่าสุภโชคสารชาติก็มีโอกาสที่จะได้ต่อสัญญายาวก็เป็นได้ งานนี้ต่างคนต่างลุ้นกันอยู่นะครับ ก็ให้เป็นจริงตามที่หวังเอาไว้ด้วยกันละกัน เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ ประโยคเด็ดอย่างชัดโทรุโอนิกิพูดแบบนี้ชนาธิปคัมแบ็กหรือไม่ โดยแฟนบอลไทยเตรียมจะชมนะฮะชนาธิปสงกระสินกองกลางทีมชาติไทยของเราคัมแบ็กลงสู่สนามที่ญี่ปุ่นได้เลย จากคำพูดของโทรุโอนิกิพูดถึงนักเตะภายใต้ความดูแลของเขาในชุดล่าสุดนะว่าว่าผู้เล่นชุดนี้มีปฏิกิริยาการเล่นค่อนข้างจะช้า ซึ่งเป็นชุดเดิมในช่วง สองถึงสาม เกมล่าสุดที่ไม่มีชื่อของชนาธิปสงกระสินและโทรุโอนิกิยังยอมรับด้วยนะว่าเขานั้นต้องทบทวนตนเองใหม่ซะอีกในครั้งนี้ ซึ่งจากคำกล่าวของโทรุโอนิกิบ่งบอกได้เลยว่าต้องการนักเตะที่มีความเร็ว มีปฏิกิริยาที่รวดเร็ว ซึ่งชนาธิปมีสิ่งเหล่านั้นที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเกมดังกล่าวได้ ยิ่งทีมอยู่ในสถานการณ์ที่สำคัญต่อการลุ้นแชมป์เช่นนี้ด้วย ซึ่งชนาธิปต้องถูกเรียกตัวมาเปลี่ยนแปลงทีมเป็นอย่างแน่นอนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้แฟนๆก็ยังลุ้นกันอยู่ข้างสนามนะฮะว่าเมื่อไหร่กันแน่ที่ทางชนาธิปสงกระสินจะลงเล่นในครั้งนี้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ อันดับเปลี่ยนบทสรุป Yokohama F มารินอสและก็ชนันเบมาเล่ โดยกันนี้ทางสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะทีมที่กำลังเบียดแย่งแชมป์เจลีกคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมของชนาธิปสงกระสินลงสนามพบกับทางชูนันเบเบเล่ในศึกฟุตบอลเจลีกแมตช์กำหนดการแข่งขันใหม่โดยกันนี้จะเตะกันเวลา สิบนาฬิกาที่สนามนิสสันสเตเดียมโดยครึ่งแรกเป็นฝั่งเจ้าถิ่นมารินอสที่เปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องทั้งคู่ไม่สามารถทำอะไรกันได้เลยโดยทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเสมอกับทางชูนันเบเบเล่มาอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมาได้สามประตูรวดจากทางนิชิมุระหนึ่งต่อศูนย์อันเดอร์สันโปรเฟสสองต่อศูนย์และก็เจนสามต่อศูนย์จบเกมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านถล่มเอาชนะชูนันเบเบเล่ได้สามต่อศูนย์ขาดลอยส่งผลให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเก็บเพิ่มคะแนนสำคัญทิ้งห่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมของชนาธิปสงกระสินเป็นสามแต้มขยับขึ้นไปรั้งอันดับหนึ่งของตารางคะแนนในเวลานี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับปฐมบทแห่งความเดือดเมืองทองบุรีรัมย์ศึกนี้การันตีทะลักจุดแตกแน่นอน โดยโทษฐานที่ช่วงสัปดาห์นี้จะมีบิ๊กแมตช์ของไทยลีกประจำสัปดาห์ที่ห้าระหว่างบุรีรัมย์กับเมืองทองที่ช้างอารีนาว่าแล้วงานนี้จึงขอโหมโรงก่อนศึกใหญ่ที่กำลังจะมาถึงกันหน่อยสักละกัน โดยวันนี้เรามาเริ่มกันที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเริ่มด้วยมิตรภาพนะนับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เป็นต้นมาฟุตบอลไทยเริ่มก้าวเข้าสู่คำว่าอาชีพอย่างเต็มรูปแบบโดยมีลีกสูงสุดในชื่อไทยพรีเมียร์ลีกได้ชลบุรี เอฟ ซี เป็นสโมสรแรกที่ประกาศครองแชมป์การแข่งขันเริ่มเป็นที่สนใจต่อชาวประชากระทั่งมีหลายทีมที่เริ่มจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาซึ่งแน่นอนว่าเมืองทองก็คือหนึ่งในสโมสรที่เริ่มจากศูนย์โดยกิเลนผยองไต่เต้าจากดิวิชั่นสองต่อด้วยดิวิชั่นหนึ่งและก็ทะยานสู่ลีกสูงสุดของสยามประเทศได้สำเร็จในรายการ สองพันเก้า ก่อนจะฟาดแชมป์ได้ทันทีแถมยังทำได้สองซีซั่นติดต่อกันอีกต่างหากในเวลานี้ โดยด้วยผลงานที่โดดเด่นเป็นสง่าเมืองทองได้สถาปนาตนเองให้เป็นบิ๊กทีมของเมืองไทยไปโดยปริยายกระทั่งปลายปี สองพันเก้า ที่คุณเนวินชิดชอบได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอดีตแชมป์ปี สองพันแปด และก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นบุรีรัมย์ พี อี เอ พร้อมกับย้ายสนามเหย้ามาเล่นที่จังหวัดบุรีรัมย์นั้นนั่นแหละครับคือต้นกำเนิดของทีมปราสาทสายฟ้าซึ่งของเวลานั้นความสัมพันธ์ระหว่างเมืองทองกับบุรีรัมย์ถือว่าแน่นแฟ้นพอสมควรเพราะกิเลนผยองยอมปล่อยผู้เล่นที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของบุรีรัมย์แท้ๆไปเล่นกับทางบ้านเกิดและตั้งแต่ทางสุริยาดอมไทยสงฆ์จักรพันธ์แก้วพรหมและก็อดิศักดิ์ไกรสอนโดยฤดูกาลแรกไทยพรีเมียร์ลีกของบุรีรัมย์ พี อี เอ คือซีซั่น สองพันสิบ พวกเขาจบด้วยการเป็นรองแชมป์ต่อจากทางเมืองทองแต่นั่นก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าปราสาทสายฟ้ากำลังก้าวมาเป็นผู้ท้าชิงในเวทีนี้ ต่อมาข้อที่สองถ้วยแชมป์ สองพันสิบเอ็ด เป็นเหตุนะ โดยบุรีรัมย์ พี อี เอ เติบโตอย่างว่องไว โดยการมีฟรองโออองซาจากแคเมรูน และก็ฟรองอาเซียมปงจากกานาสองผู้เล่นแอฟริกาที่เป็นคีย์แมนสู่การเถลิงแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบเอ็ด ฉีกหน้าเมืองทองที่ถูกทิ้งห่างมากถึง ยี่สิบห้า คะแนน ทว่าการรับถ้วยของฤดูกาลนั้น ทางฝั่งบุรีรัมย์ทำเรื่องขอรับแชมป์ที่บ้านของตนเอง เนื่องจากพวกเขาทำคะแนนทิ้งห่างคู่แข่งแบบไกลโพ้น ทว่าถูกปฏิเสธ เพราะว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ต้องจัดการจัดพิธีนัดสุดท้ายของซีซั่น ซึ่งปราสาทสายฟ้าต้องไปเยือนเชียงรายในครั้งนั้นว่าแล้วบุรีรัมย์ก็เลยแก้ลำด้วยการส่งเจ้าหน้าที่ของทีมไปรับโทฟี่ไทยพรีเมียร์ลีกเพียงแค่สองคน เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ถึงความไม่พอใจที่ถูกปฏิเสธแบบไร้เยื่อใย ขณะเดียวกันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาความสัมพันธ์กับเมืองทองก็เริ่มเขม่งเกลียวฐานะคู่แข่งโดยตรง ยิ่งไปกว่านั้นถ้วย เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศปราสาทสายฟ้ายังย่ำแค้นด้วยการกำชัยเหนือกิเลนผยองได้หนึ่งต่อศูนย์อีกต่างหาก แถมยังได้โทฟี่ลีกคัพกลายเป็นทริปเปิลแชมป์สโมสรแรกในสยามประเทศ จากความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มันจะเป็นการเพิ่มความท้าทายอยากจะเอาชนะของเมืองทองอีกมากโขเป็นทวีคูณเลยก็ว่าได้ ต่อมาข้อที่สาม การตอบโต้ของกิเลนผยอง โดยในฤดูกาล สองพันสิบสอง บุรีรัมย์ พี เอ แชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบเอ็ด และก็บุรีรัมย์ เอฟ ซี แชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง ปี สองพันสิบเอ็ด ได้รวบควบรวบกลายมาเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แต่ก็ต้องเสียแชมป์ให้กับทางเมืองทอง ที่ทุ่มเงินนำผู้เข้าผู้เล่นฝีเท้าดี เพื่อทวงบัลลังก์แชมป์ในครั้งนี้ ซึ่งกิเลนผยองนำมาริโอยูรอฟสกี้ เพลย์เมเกอร์ดีกรีทีมชาติมาซิโดเนีย เข้ามาเสริมทัพ พร้อมด้วยนักเตะเกาหลีเหนือที่ผ่านฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ทั้งบรีควันซอน และก็พักนำโซล โดยมีซาราวิซ่าโยคาโนวิช เป็นกุนซือแทนแทนที่ร็อบบี้ฟาวเลอร์ในตอนนั้น ซึ่งเมืองทองคว้าแชมป์ด้วยสถิติไร้พ่าย เป็นทีมแรกของประเทศ ซึ่งในวันฉลองโทฟี่ ภาพที่แฟนบอลกรูกันลงสู่สนาม ยังคงเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ และก็สวยงามของวงการลูกหนังไทย จนถึงปัจจุบันนี้ ต่อมาข้อที่สี่ แชมป์ลีก สาม ปีติด เข้ากล่องและก็ซี่โครงนะ หลังเสียบัลลังก์แชมป์ให้กับทางเมืองทอง ปราสาทสายฟ้ากลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าครั้งเก่าด้วยการฟาดแชมป์ลีกรวด สาม สมัย ระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า โดยที่ สอง ถึงใน สาม ซีซั่นนั้น เป็นการคว้าทุกถ้วยรางวัลในประเทศต่างหาก อย่างไรก็ตามในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นซีซั่นที่เมืองทองทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก กับการจบอันดับที่ ห้า ของตารางคะแนน อันถือเป็นตัวเลขที่ย่ำแย่ที่สุดในตอนนั้น นับตั้งแต่ตั้งสโมสรมาเลยทีเดียว ซึ่งฤดูกาลนั้นเอง ยามใดที่ทางกิเลนผยองเดินทางไปเป็นทีมเยือน พวกเขาจะได้รับการต้อนรับด้วยวาทะและวลีที่แฟนๆของเจ้าถิ่นตะโกนพร้อมกันนะว่าซี่โครงไม่ก็กี่โมง ซึ่งเป็นคำที่แผงเสียงมาจากคางขี้โกงนั่นเอง เรื่องของเรื่องนั้นมีต้นตอจากการตอบโต้ในการโลกโซเชียลมีเดียที่ฝากถึงเมืองทองมักจะเรียกแฟนๆบุรีรัมย์ว่ากองเชียร์เข้ากล่องกับกองเชียร์จัดตั้งนั่นเองครับพอเกิดสงครามทางแป้นพิมพ์บวกกับยุคสมัยที่เทคโนโลยีย่อส่วนให้ผู้คนใกล้ชิดกันมากขึ้นมันเลยเกิดมาถึงการปะทะคารมกันระหว่างแฟนๆของกิเลนผยองกับเมืองปราสาทสายฟ้าแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในครั้งนี้นั่นเองครับและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mono Poking Style ประจำวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ